Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อ คนที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณนะคะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณในปีใหม่นี้บ้างไหมนะคะ ก๊อฟเชื่อว่าหลายๆคนยังคงนึกถึงยังคงคิดถึงคนที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่าเลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว ห่างหายกันไปแล้วก็ได้ บางคนคุณอาจจะกำลังรอข้อความจากเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก๊อฟจึงทำคลิปนี้ random นี้ขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้รับข้อความหรือการติดต่อจากเขานะคะ เราลองมาดูไพ่ละกันเนาะ เผื่อเขามีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะบอกถึงคุณนะคะ โดยการผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ ก๊อฟจะเป็นสื่อกลางให้นะ เราลองมาถามเขาดูนะคะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหม หรือมีอะไรอยากจะอวยพรคุณไหมนะคะ มาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ยังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันเลยนะคะ พอดียุ่งๆด้วย แล้วก็คลิปทำล่วงหน้าไว้นะคะ ที่เพิ่งจะได้มาทำตอนมืดนะคะ เพิ่งจะมีเวลาทำที่เป็นคลิปของวันเริ่มต้นศักราชใหม่นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสมหวังสำเร็จในทุกสิ่งทุกประการ พรใดอันประเสริฐ ก็ขอให้จงบังเกิดกับทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็น FC ก๊อฟนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นมีอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้าง 10 ไม้เท้านะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้หมดก่อนละกันนะคะ 4 ไม้เท้า ไพ่1ดาบ The Star นะคะ Queen ถือไม้เท้านะ จริงๆจะบอกว่าคนคนนี้นะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขายังทุกข์ใจ ยังไม่เคยมีวันไหนที่เขาจะไม่เสียใจ ไม่ทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเลยนะคะ วันที่คุณกับเขาหายกันไป ห่างกันไป ยุติความสัมพันธ์กันไปเนี่ย เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะเนี่ย แล้วเขาก็ยังคงเศร้ามากๆเลยนะ มันอาจจะดูเป็นอะไรที่ดูเศร้าเนาะ แต่พลังงานเขาเศร้าไงนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เดี๋ยวก๊อฟจะเปิดขยายให้อีกนะ แต่ก๊อฟจะขยายให้ทีละ part นะคะ คือคนคนนี้เนี่ยมีไพ่6ถ้วยมา เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่า ระยะเวลาที่เราห่างกันที่เราไม่ได้เจอกันที่เราไม่ได้คุยกันนะคะ เขาคิดถึงคุณตลอด เขารู้สึกแย่ เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกผิดหวัง เขารู้สึกแบบมันมีความอ้างว้างมีความเดียวดายอะ ใจลึกๆแล้วเขายังคงมีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณอยู่เลยนะ เขายังคงอยากที่จะให้สถานการณ์หลายๆอย่างที่มันมีปัญหาที่มันพังลงไปจบลงไป อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงกลับมาดีดังเดิม เห็นไหมคะ Temperance ขยายกับไพ่สี่ไม้เท้า เขาอยากที่จะกลับมามีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนเดิมด้วยซ้ำ แต่เขาก็รู้ว่ามันดูยากเหลือเกิน มันดูลำบากเหลือเกิน มันดูเป็นอะไรที่แบบอาจจะเป็นเรื่องเพ้อฝัน ที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นจริงได้หรือไม่ เพราะ10ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นพลังงานของปัญหา นะคะ ปัญหาเรื่องราวระหว่างเราที่เราทั้งคู่ เจอมาด้วยกัน ฝ่าฟันมาด้วยกัน นะคะ เขารู้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว และตัวเขา นะคะ เขาก็คิดว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ดีพอสำหรับคุณหรอก แต่ยังไงก็ตามแต่ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเราในวันนี้มันจะไม่ได้เหมือนเดิมอะ แต่คุณยังคงเป็นคนที่เขารักและคิดถึง และยังคงเป็นคนในความทรงจำที่เขาไม่สามารถที่จะ ละทิ้งความรู้สึกออกไปจากใจได้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะละทิ้งคุณ ออกไปจากความคิดความรู้สึกหรือในสมองเขาได้เลยอะ มันยังคงวนเวียนอยู่ในความคิด ยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกตลอดเวลา แล้วเขาอยากจะบอกนะว่า เขาส่องคุณอยู่ตลอดนะ เขาเข้ามาส่องคุณบ่อยมากๆเลย นะคะ คุณยังคงสวยสดงดงาม คุณยังคงดูดีเสมอ นะ คุณยังคงมีเสน่ห์เสมอในสายตาเขา คุณยังคงเป็นคนที่ ดูดี นะคะ คุณยังคงเป็นคนที่ดูแบบ มีออร่า คุณยังคงเป็นคนในฝันของเขานั่นแหละ แต่เขาก็รู้ว่าที่ผ่านมา เขาไม่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ เขายังไม่ดีพอสำหรับคุณ นะคะ เขาเฝ้าพยายามนะ ที่จะถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยว่า ทำไมเขาถึงได้ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจบกันลงไปได้ หรือมันพังกันไปได้ หรือทำไมอยู่ดีๆ เราทั้งคู่ถึงต้อง หายออกไปจากชีวิตของกันและกัน ทั้งๆที่เราต่างคนต่างยังคงมีความรัก ให้กันมากมายเหลือเกิน เขาไม่เคยลืมหรอกนะคะ ความทรงจำดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน เขาไม่เคยลืมเลย สักเสี้ยววินาทีหนึ่งนะคะ ที่คุณกับเขา เคยมีความสุข เคยมีความทุกข์ เคยมีรอยยิ้ม เคยมีเสียงหัวเราะ เคยมีน้ำตา นะคะ ร่วมกันมา เขาจำมันได้ทุกโมเมนต์นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน มันหนักเหลือเกิน แล้วมันก็รู้สึกท้อแท้เหลือเกิน เขารู้สึกสิ้นหวัง นะคะ รู้สึกหมดกำลังใจ เขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนในอนาคต มันจะเป็นยังไงต่อ เราจะมีโอกาสที่เราจะได้กลับมาในชีวิตของกันและกันหรือไม่ แต่เขาก็ยังคาดหวังนะ เขาก็ยังคงคาดหวังอยู่เล็กๆนะคะ ยังมีความหวัง ซึ่งมันอาจจะเป็นความหวังอันน้อยนิดก็ได้ที่เขายังคงรู้สึกว่า วันใดวันหนึ่งเราอาจจะได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน กลับมาดูแลกัน กลับมารักกัน กลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรือกลับมาเป็นครอบครัวกัน เป็นคู่ชีวิตกัน แต่นั่นมันก็คือเรื่องของอนาคต ในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเข้า ศักราชใหม่เนาะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นปีใหม่ แต่ชีวิตเขายังรู้สึกยังไม่สามารถลืมเรื่องราวเก่าๆนะคะ ความผิดหวังในอดีตได้เลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องระหว่างเราสองคน มันยังคง ตราตรึงอยู่ในหัวใจ มันมีทั้งความสุข มันมีทั้งความทุกข์ปะปนกันไปนะคะ ช่วงเวลาดีๆที่มีกับคุณมันก็ช่างดีเหลือเกิน มันก็ช่างมีความสุขมากมายเหลือเกิน แต่ช่วงเวลาที่มีความทุกข์ มันก็ทำให้เขาทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เวลานี้เขาอยากให้คุณรู้ว่า คุณยังคงเป็นคนในใจของเขา ถึงแม้ว่าตอนนี้เราทั้งสองคน จะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตาม นะคะ และเขาก็ยังมีความหวังอยู่ในทุกๆวันนะว่า มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นได้ สักวันหนึ่งเราจะต้องได้มีโอกาสกลับมาไม่ว่าจะในสถานะใดก็ตาม ก็ขอเปิดขยายต่อนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีกคะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกให้คุณรู้อีกคะ จริงๆคนคนนี้อยากกลับมาในชีวิตคุณด้วยซ้ำ นะ ไพ่8เหรียญนะคะ เพราะเมื่อกี้มันมีไพ่6ถ้วยมา ไพ่ The Shadow Side นะ เขายังคงแบบ ไม่สามารถที่จะลืมอดีตได้ มันยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ นะคะ เขายังคงรู้สึกว่าชีวิตเขาตอนนี้เหมือนเขาได้รับกับเวรกรรมบางอย่าง หรือวิบากกรรมบางอย่าง ที่เขาอาจจะเคยทำไว้กับคุณแล้ว ตอนนี้มันย้อนกลับมาที่ตัวเขา เขากำลังรับในผลกรรมนั้นนะ เห็นไหมคะ ไพ่กามาก็คือไพ่กรรมหรือไพ่ Judgment นั่นแหละ ไพ่ The Star นะคะ เขายังคงมีความสุขทุกครั้งที่ได้นึกถึงคุณ เขายังอยากที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ เขายังคงอยากที่จะกลับมาในชีวิตคุณ เขาอยากที่จะมาสร้างอนาคตกับคุณ นะคะ เขาอยากที่จะมาทำให้ความรักของคุณกับเขา นะคะ สามารถที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ จริงๆเขาอยากได้โอกาสจากคุณมากเลยนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขามีความฝันความหวังอยู่เสมอ เขายังไม่ได้หมดหวังหรอกนะ ถึงมันจะเป็นความฝันที่ลิบหลี่ก็ตาม ถึงมันจะเป็น ความฝันที่เขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงได้หรือไม่ แต่เขาก็ยังคงมีความสุขกับการที่ได้นึกถึงคุณ นะคะ เขายังมีความสุขกับการจินตนาการถึงเรื่องราวระหว่างเราสองคน เขาจำมันได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะวันที่เรามีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน ทะเลาะกัน เถียงกัน หรือแม้แต่กระทั่งวันที่เรามีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นะคะ อยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่น อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะ หรืออยู่กันมีทั้งคุณ มีทั้งสัตว์เลี้ยง มีทั้งลูก บางคนมีครอบครัวเป็นครอบครัวมีลูกกันแล้ว เขาวาดฝันไปถึงการใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณเลยนะ เขามองไปถึงอนาคตการที่เขาอยากจะแบบเป็นครอบครัวกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อยากอยู่กินกับคุณน่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตอนเวลาเนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะเป็นไปอย่างที่เขาคิดที่เขาฝันได้หวังได้ แต่เขาก็ยังเชื่อนะว่า สักวันหนึ่ง นะคะ วันที่ วิบากกรรมทุกอย่างมันเบาบางลง ตอนนี้เขากำลังรับผลกรรมกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณอยู่ มันตามหลอกหลอนเข้าไปทุกแห่งหนนะคะ แต่เขาก็ยินดีที่จะยอมรับมัน เพราะเขาเป็นคนที่ทำ ไว้กับคุณนะคะ อย่างมากมายเกินกว่าที่คุณจะให้อภัยกับเขา แต่เขายังคง มั่นใจนะว่าวันหนึ่งอ่ะ คุณกับเขาจะได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกัน แต่เขาก็ไม่รู้ได้หรอกว่า เขาและคุณจะได้กลับมาในสถานะใด เขาก็ได้แต่ภาวนาได้แต่คาดหวังว่า เราคงจะได้กลับมาเป็นแฟนกัน กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นคู่ชีวิตกันนะ แต่ตอนเนี้ย นะคะ เขาอยากเห็นคุณมีความสุข เขาอยากเห็นคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะดูแลตัวเอง รักตัวเอง นะคะ สามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ เขาอยากเห็นคุณน่ะประสบความสำเร็จนะในทุกๆด้านของชีวิต เขารู้ว่าคุณเหนื่อยกับเขามามาก เขารู้ว่าที่ผ่านมา คุณทุกข์ทรมานใจกับเขามามากมาย นะคะ เขาอยากเห็นคุณหายเหนื่อย เขาอยากเห็นคุณแบบ มีความสุข อยู่กับสิ่งรอบตัวคุณ เขารู้ว่าตัวเขาอะเป็นเหมือนกับความทุกข์อะนะคะ เป็นเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรคุณนั่นแหละ แต่ตอนเนี้ยนะคะ ขอให้คุณวางใจเถอะว่า วิบากกรรมเหล่านั้นมันกำลังมาย้อนกลับมาที่ตัวเขาหมดแล้วแหละนะคะ แล้วเขาก็เชื่อว่าเมื่อใดที่เขาหมดวิบากกรรมนี้แล้วอะ ที่เขาชดใช้กรรมเหล่านี้ไปหมดไปสิ้นแล้วนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาในชีวิตคุณนะ อยากที่จะแบบมาแสดงความจริงจังจริงใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ คุณจะต้อนรับเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าถ้าเขากลับมานะคะ เขาจะโดนคุณแบบผลักไสไล่ส่งหรือไม่ เพราะเขาก็ทำกับคุณไว้เยอะนะคะ ขออนุญาตเปิดต่อนะ ก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยากพูดอยากบอกกับคุณน่ะ เพราะก๊อฟรู้สึกว่ามันยังไม่หมดอะ ไพ่ Emperor นะคะ 10 เหรียญมาอีกแล้วนะ King ถือถ้วย 8 ถ้วยนะคะ The World Chariot Justice นะคะ ไพ่ Strength นะ เขายังรักคุณอยู่เลยอะ Queen ถือดาบนะคะ มี Lover ด้วยเนาะ มี Strength มี Justice มี Chariot นะคะ King ถือถ้วย 8 ถ้วย The World 10 เหรียญนะคะ ใต้สำรับ Wheel of Fortune เขาอยากบอกกับคุณอีกนะ เขาอยากบอกกับคุณว่า เขาอะยังไม่ได้ยอมแพ้นะ กับความรักครั้งเนี้ย เขายังคงมีความคิดที่อยากจะกลับมาในชีวิตคุณ เขายังอยากที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อ เขายังอยากคิดที่จะแบบพยายามต่อในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ตอนนี้นะคะ เขาขอเวลาที่จะเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของเขา ขอเวลาที่จะเคลียร์ตัวเอง ขอเวลาที่จะจัดการปัญหาทุกอย่าง ทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันยุติธรรมกับคุณ แก้ไขสถานการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เขาก่อไว้สร้างปัญหาไว้ เขาจะเคลียร์มันให้ทุกอย่างมันจบสิ้นด้วยดี แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะจบลงยังไง แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่า สิ่งที่เขาคิดที่จะทำโดยตลอดนะคะ สิ่งที่เขาไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจ คือการที่เขาอะอยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาเป็นคนรักกับคุณ เพราะเขารักคุณมาก เขาอยากให้คุณรู้ว่ามันมากกว่าความรัก แต่มันคือความผูกพัน มันคือสิ่งที่อยู่ภายในใจที่เขาไม่สามารถที่จะลบเลือน หน้าคุณ นะคะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณ ความรักที่มีต่อคุณ เหมือนคุณไปฝังอยู่ในจิตวิญญาณเขาไปแล้วอะค่ะ วันที่คุณหายไปจากชีวิตเขา หรือวันที่เขาหายออกมาจากชีวิตคุณ คุณรู้ไหมว่า เขาคนนี้ เขามีทั้งความเสียใจ เขามีทั้งความเสียดาย นะคะ แต่เขาก็ต้องพยายามที่จะต้องอยู่ให้ได้ เพราะเขารู้ว่า ถ้าเขายังดึงคุณไว้ ยังรั้งคุณไว้ ยังเอาตัวเองไปเป็นตัวปัญหาในชีวิตคุณน่ะ โดยที่เขายังไม่สามารถจัดการปัญหาของเขาได้อะ เขาก็ต้องทำให้คุณทุกข์อยู่ดี เขาก็ต้องทำให้คุณเจ็บปวดใจอยู่ดี เพราะฉะนั้น เขาจึงจำเป็นที่เขาจะต้องออกมาจากชีวิตคุณก่อน หรือเขาจำเป็นที่ต้องปล่อยให้คุณออกไปจากชีวิตเขาก่อน เขายังคงเฝ้าภาวนา เขายังคงเฝ้า นะคะ ขอจักรวาลวิงวอนร้องขอ นะคะ อยากที่จะให้โชคชะตาจักรวาลนำพาให้คุณกับเขา ได้มีบุญมีวาสนาได้วนเวียนกลับมารักกัน แต่เขาก็มีความเชื่อนะว่า เขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นคู่กับเขาก็ได้นะ เขาคิดว่าคุณกับเขาอะ พรหมลิขิตอาจจะขีดเขียนให้เราได้มาพบมาเจอกัน เขารู้สึกว่าระหว่างเราสองคนน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก แต่เพียงแค่เส้นทางความรักของเรา มันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้สวยงาม นะคะ ตามที่เราฝัน แต่เขาก็เชื่อว่าบททดสอบที่เขาเจอในความรักครั้งเนี้ย นะคะ มันเป็นบททดสอบที่เขาจะต้องฝ่าฟันก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ เพื่อที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองไง ว่าเขาอะเหมาะสมคู่ควรกับคุณ ว่าเขาอะรักคุณและเขายังคงมีใจที่มั่นคงต่อคุณ สักวันหนึ่ง เขาจะทำให้คุณเห็น นะคะ ว่าเขาอะสามารถเป็นคนรักที่ดีของคุณได้ สักวันหนึ่งเขาจะทำให้คุณเห็น เขาจะมายืนตรงหน้าคุณ แล้วบอกกับคุณซ้ำๆย้ำๆว่าเขาอะ ยังคงรักคุณเสมอ มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขาจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรา ความรักของเรา มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ เขาเชื่อว่าระหว่างเราสองคนน่ะ มันยังไม่จบกันเพียงแค่นี้หรอก เห็นไหมคะ มีไพ่ Wheel of Fortune มานะ ก็ไม่แน่นะ เขาเชื่อว่า ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราสองคน เขาเชื่อว่าปาฏิหาริย์ โชคชะตาจะนำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมา เป็นคนรักกัน Lover นะคะ เขาก็บอก เขาอยากจะบอกคุณว่า จริงๆแล้วเขาก็เก๊กไปอย่างนั้นแหละ เขาเก๊กเขา act art เขาแบบมีอีโก้ไปอย่างนั้นแหละ เขาทำเหมือนเขาอยู่ได้นะคะ Emperor Strength เขาทำเหมือนเขาสบายดี เขาทำเหมือนเขาเข้มแข็ง strong นะคะ Queen ถือดาบเห็นไหม แต่ในความเป็นจริงใครจะรู้ว่าใจเขาอะ มันก็เจ็บเป็นนะ เขาก็บอบช้ำเหมือนกัน นะคะ แต่เขาก็ต้องพยายามทำใจ ทำใจเพื่อที่จะพาตัวเองลุกขึ้นมา แก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรที่ กำลังประสบพบเจออยู่ให้ได้ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็หมดกำลังใจเหมือนกันนะ ในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ตรงเนี้ย นะคะ เขาก็ท้อแท้เหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้เขาจะมีความสุขแบบ 100% นะ เขาจะมีความสุขขึ้นมาบ้างก็เวลาที่เขาแอบมาส่องดูคุณในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลเนี่ยแหละ The World กับไพ่ควีนถือดาบ การส่องผ่านโทรศัพท์ก็ได้ นะคะ การที่เขาอาจจะไปแอบดูคุณ ช่องทางนั้นช่องทางนี้ แค่นี้คือเขาก็มีความสุขแล้ว วันนี้เขาอาจจะแค่ส่องมองคุณ แต่ในอนาคตอะเขาอาจจะมาอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้ เราสองคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้มาอยู่เคียงข้างกันอีก มาจับมือกุมมือโอบกอดไปด้วยกันอีก เดินร่วมทางชีวิตไปด้วยกัน เขาก็ยังเชื่อแบบนั้นนะ ถึงแม้ว่าเราจะ มีปัญหา ถึงแม้ว่าเราจะมี ความแตกต่าง หรือเราจะมีระยะทางที่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ ขอให้คุณจงเชื่อเถอะว่า พรหมลิขิตอะเขาได้ขีดเขียนเราสองคนไว้แล้วแหละ วันหนึ่งเราจะได้กลับมารักกัน แล้วเขาอยากบอกให้คุณแบบดูแลตัวเองให้ดีนะ เขาอยากให้คุณเข้มแข็งเช่นเดียวกันนะคะ เขาอยากเห็นคุณอะมีความสุข อยากเห็นคุณสตรองเหมือนกัน นะ เขาอยากเห็นคุณแบบ มีความบริบูรณ์พรั่งพร้อมในทุกๆอย่าง เขาก็อยากจะอวยพรคุณนั่นแหละค่ะ ขอให้คุณมีความสุข นะ อยากให้คุณแบบสมหวังดังตั้งใจในสิ่งที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ครอบครัว นะคะ ความรัก ชีวิตความเป็นอยู่ หน้าที่การงาน หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณคาดหวังอ่ะ เขาอยากเห็นคุณประสบความสำเร็จนะ เขาอยากให้คุณน่ะแบบเจอสิ่งดีๆ เพราะเขารู้ว่าที่ผ่านมาการที่คุณเจอเขามันอาจจะเป็นเรื่องเลวร้ายในชีวิตคุณก็ได้ แต่สำหรับเขาอ่ะ การที่เขาเจอคุณน่ะ เขามองว่ามันเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะคะ สำหรับเขา นะ นี่ก็คือสิ่งที่ เขาอยากจะบอกคุณ และสุดท้ายเขาอยากจะบอกกับคุณว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ ไม่ว่าระหว่างเราสองคนมันจะลงเอยอย่างไง มันจะจบแบบไหน หรือปลายทางมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ จะสมหวังหรือไม่สมหวัง เขาอยากให้คุณรู้ไว้นะว่า เขาไม่เคยเสียใจเลยนะคะ ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รักคุณ ครั้งหนึ่งเขาเคยได้รู้จักคุณ และครั้งหนึ่งที่เขาเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ หรือมีคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เขาดีใจเสมอที่เขาเคยมีคุณอยู่ในชีวิตเขา และเขาอยากจะบอกว่าความรักที่เขามีให้คุณน่ะ มันยังไม่เคยตายไปจากใจเขานะ วันแรกที่เขารักคุณยังไง วันนี้เขายังรักคุณเหมือนเดิม นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ นะ มาดู Oracle กันค่ะ ไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรคุณ อยากบอกอะไรคุณคะ คุณอาจจะกำลังได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ หรือมีโอกาสที่จะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จก็ได้นะ เนี่ยไพ่ของการที่คุณกำลังจะพบแบบแนวทางใหม่ๆในการใช้ชีวิต หรือแนวทางใหม่ๆในการที่คุณจะสามารถปลดล็อกความรู้สึกของคุณเอง หรือสามารถที่จะปลดล็อกบางคนยึดติดกับเส้นทางชีวิตเดิมๆ กับเป้าหมายเดิมๆ ที่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณ 100% นะ แต่เดี๋ยวในไม่ช้าเนี้ยนะคะ คุณจะได้เจอแน่นอนประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่คุณจะได้รับ แล้วมันเป็นประสบการณ์ที่สามารถนำพาคุณไปเจอกับสิ่งสิ่งนั้นได้อะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ เส้นทางชีวิตแนวทางชีวิตแบบใหม่นะคะ แนวทางหลายๆอย่างที่คุณอาจจะได้ไปพบไปเจอ แล้วคุณสามารถที่เอากลับมาปรับใช้ในชีวิตคุณได้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการยอมรับในความรัก คุณกับความรักที่คุณมีอยู่หรือความรักที่คุณสูญเสียไปแล้ว อันดับแรกคุณต้องเรียนรู้กับการยอมรับให้ได้ก่อนว่า ความรักมันย่อมมีทั้งผิดหวังและสมหวังนะคะ ความรักมันย่อมมีทั้งความทุกข์และความสุข แต่แน่นอนแหละประสบการณ์ต่างๆที่คุณเจอมาที่คุณได้เรียนรู้ได้รับรู้มา มันจะเป็นเหมือนกับบทเรียนอันล้ำค่าของคุณ ที่จะทำให้คุณมีความเข้าใจในความรักมากขึ้น แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่อนาคตความรักที่สดใสนะคะ ไปเจอกับความรักที่มีความสวยงาม คุณจะเข้าใจแก่นแท้ของคำว่ารักมากขึ้นน่ะ ว่าจริงๆความรักมันอาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่การครอบครอง นะคะ แต่ความรักมันอาจจะเป็นเพียงแค่การที่เรารักใครคนหนึ่งโดยที่ไม่มีเงื่อนไข โดยที่เราเข้าใจในความเป็นเขานะคะ การที่เรามองเห็นเขาประสบความสำเร็จมีความสุข แค่นี้เราก็อาจจะเพียงพอแล้วก็เป็นไปได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ไพ่อยากจะบอกให้คุณจงรักษาศรัทธาความฝันของคุณไว้ จงรักษาความฝันของคุณไว้ อย่าละทิ้งความฝัน เพราะสักวันหนึ่งมันจะเป็นความจริงได้ ถ้าคุณยังคงเชื่อมั่น และคุณเข้าใจในความรักอย่างแท้จริง คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีแน่นอนในอนาคตนะคะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ